ทาสติมีปัญญามื่อนี้มากรามนอบน้อมประธานล่วงเลียงจันใช้ไว้อะไรเท,ท่านดวงวิญญาณท่านดรพรมสิงทองบันลือศักดิ์บิดาจารย์ของคณะส่งลาวอยู่ในสหรัฐอเมริกาพี่น้องมาหมาัวมันมูสนาสาธุนำกันเด้ยสิได้เวียนเทียนแล้วพี่น้อง ตอนนี้ขณะส่งกำลังได้มาล้วพิรงมว่ามานันดูบูธนาดสุสดกันเด้ออะระหัาอะระอเทรรนทเทนวะปนะสานังปะคะวะติอิติปิโมะคะวา

ล่วงอยู่ไซโลว่ะโอ้ยประธานล่วงก็บเพื่อนมือแทบมืดว่าไฟอยูย่นี่กระบาดใตนะอาจารย์เอาไฟมาใส่อยู่นี่จักหน้อยโอ้ยห็นหน้าเห็นตาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตอนนี้ได้รอบหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องไอ้ได้รอบหนึ่งแล้วเด้อเทีนเทียนไปนำพาเดยท่่นีุนพระอาจารย์บุญอ้วนบุญญาลิบพี่น้องในพุทธสถานแห่งนี้บรรดาบุรีรามเซนดิโกแคลิฟอร์เนียยูเอสเอพี่น้องในพระธาตุพงษ์ทั้งซีพระาเลยพี่น้อง แล้วก็ทางล่างเทสม่อนนี่เป็นพระธานเรื่องเยี่ยนแจนพี่น้องปะานเรื่องเียงแจนท่านนหน้าไซสิตอนนี้บบเ็นโ่ลเมคูบาอาจารย์ย่างมาหน้าตากจบาเบเนดีนะพี่น้องนะอะบบเ็นหน้าบบเ็นหน้าแี่จะไป เรียกแบบรถไฟบ่าวบังแบบส่ไฟบรเเ็ศหน้าร้อยแห่งก่อนมีแต่คนแกล้งซึกยำงามเป็นงานศินลปวัฒนธรรมลาวเฮาคือกันแต่มันมืดกล้าโทษข้อโทษข้ออะไรที่นี่โบมีไฟเห็นหน้าเห็นตาเห็นสึบงามเด้คอคณะกรรมการเอ้ยข้ออะไรลยไร้ เดินไปทางพุทธพัะเบเ็นพ,นพนระธานล่วงยันมอนมีสัญยันรักก็เลยมาทางนี้ถ้าทางนี้แล้วก็เบเ็นหน้าพ่อแม่พี่น้องเอาไฟมาแม่บ่มีบอกไฟห,หน่อยนึงอิมเมอร์เจนซี่รอบหนึ่งนะก,ก็ได้สองรอบโดยพี่น้องปีแล้วก็มีไฟปีนี้บ่มีไฟพี่น้องกราบอาไผ่ไล่เด้อกราบอาไผ่ไล่พี่น้อง,อ,อ,อ,งอันนี้เป็นพุทธสถานแห่งนี้ วัดลาวบูดารามเซนดิโกแคลิฟอร์เนียได้พี่น้องเอ้อประธานเรื่องเดียนกันี่ทางล่างทุ่สมอลน,นี่เองเรียนเทียนไปได้ซ่อมรอบแล้วตอนนี้สะรอพี่สร้างกำลังเข้ามานำพาเดี๋ยวได้พระคุ่พระอาจารย์บุญอ้วนบุญแยริศเจ้าที่การวัดพุทธสถานแห่งนี้ได้พี่น้องเนอะมาเบิงมาสกันต่อสาธุอนุโมทน,นาขอให้เด็กญไล่ๆนำกันเ้อกลับน,บนอน อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ท้องคาพระสมาสงังตุรสเจ้าองราชกมืองพะกัน,นเรื่องทิ่ช่องเพ็น

ขาดดวงที Ay, See, forth, ่ขาดวรเลาลา ไฟกระต่ายอ่ะครับ yeah. <laughs> กอีบกจระนาีเกลาใกล้ทุกหอประเด็นปราสาทมาว่างว้นี้เลยแล่มาว่างาลปราสาทว่างั เดแต่ละคนพักกนประวพระกัน่อว้างว่าพรอมกันไหออ हौं तं ए มาภัยเด้อพี่น้องเอาฝนดง

จุลมณีน้ำม,มาอาหังวันทามีสะพารธาอิมาัมสเมิงติสาพากคสีนาคุยฮัสะจุลมณีน้มาอาหังวันทา มีสัพพาธาปัศมัตสมิงทิสัพพาคีสีนาคุยหัตสาคาปนังโลกายูละมานิงนามาอะหังวันทามีสัพพาธา อุตละสัมิงทีสัพพะททีเราขึ้นอดดูนี่คืออีดีทีน้าทีน้าคุยภาสาคุยภาสาท่าปนังท่าปนังโลกาโลกาจุลามณิงนามาจุลามณิงนามาหังวันทาหังวันทามิสัพพะทามิสัพพะทา กาสวันทามิพันเตสจิยังสัพพะสัพพทาธาดิสุปติติตาสาลิลิกะธาเอาจะมาบังกองเฮาอยู่หฮนโอ้ยออกไปเสถาวัจจะ

มืดอ,อาจารย์ไปแม่อาจารย์ไปยืนท่นอาจารย์เข้าไปไปไปลูกพี่มืดเห็นหน้าเห็นตาเนาะ อาจารย์หลังจากพระเจ้าแผ่งว่นุเทียนอไม้ปุา แอบกันถีบห้อยกันต้นซึนออกต้นาติโยมเด้อปีหนึ่งครั้งเดียวแอก,กนันนมัสการประธานหลวงหอยเป็นครูคมีญาติสภานี่ที่พวกเขาคนเล่าชอบพุดเป็นอยู่บ้านเท่าขณะนี้แอบเป็นไปนย่างทบงำบุญนมัสการประธานหลวงคือกันกันบรท่านเดช แล้วคือกันสน,น,นันในวันนี้ของตนญาติโตย,ตยมที่มีโอกาสเวลาจะมาพ่วงทำบุญมนมัสการพ,พระธานหลวงพระเจ้าพระสงฆ์แต่เรียนสามหอบครอบสามที่แต่ก็ได้ไหวขอประธานรวมเป็นสารีกธาตุที่สำคัญเด่นดังไปเผยแผ่ ไอ้เขาหรือว่านามภิธาตุของพระพุทธเจ้าเขาคือคุยฮัตซะนะกระดูกบัวเหน่าเลยบอกแมวไปไอยู่หนาอึดในที่หัวเหน่าเนาะอ่ากันแบนคิวสัทธานมสัทธาปนุมจะกลับไปอีกนิดนึงบอกแมวไปอ่าะบูชาเด้อบอกแมวแต่ละคนคอยมีอยุหมั่นพัฒน์เดินเด้อมีความสุขความเจริญ ก็ให้คุณพระพุทธเจ้าอะไรของบลานเด็กเคุณพระพุทธเจ้าคือบ้านี้แต่แต่ทำบุญพระทาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเชิญเด้อบ้านี้ใ่ไหมทาวนไปเสด็จน้อเออายทาวจะว่ายังน้องมาสวยแต่วาไหนว่าเออแต่จะว่ายังน้อยหนึ่งน้ะเสียงซติ๊กเกอร์มวยแห้งคนไหนเออเสียงโม่ดเสียงซุนิเกอร์นะก็แ่ เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อควาจัดเป็นดี่อไม่ออกกันอีทุกๆคนพี่หน้าก็เห็นว่าไล่คนนี้เด้อเห็ดแข่งกันแล้ะปูซาจะดีห่งได้ยูแข่งกันเกี่ยวครับอันนี้นะไดยูเรื่องดเพิ่มนี่แหละมันิ่งผักโอเคไปแม่พาพาเจ้าไปดำดิ โอ้ยเ <Wow. S 2> <Ô i. S 1> ็นบอลจัน hmm. จ mm ันไทยได้ตายจันรถถุงได้บอลยิงบอลเป้นจังหวะ รักเลยครับผมขอม้าขอม้ายิ้มข้ออกไปขึ้นไปขึ้นไป นีมอนนีมุ monastery. นกเ้มอนเดอร์มอนเดอร์นีมอนขาารถข้ารถเขหน่อยเอนี่แหงด้อย่งมือตปบเลยนั่งดำมมดนั่งลงเสือนั่งลงบนั่งบอดายไยืนยู่ไกลๆพื่นบ่ดีดีฮังเจนั shallow, em, ่นแต่อาจารย์คุทขานนั่งบอดาบเฮ็ดเลยเฮ็ดเฮ็ดเงานึ่นึาไม่อกหยักเพิ่มอ eh? <so ีกหน่อยดิ

นี่แห่งมืตึบโอรบ้าฮอนบ่ฮอนเะจประเ็นแล้วเป็นบ่เห็นเอออย่ามาชี้ลเอาการเอากันดีนาน้แม่แจ้งบอลเด่นจดาที่นอนกันอานนะดทำเชื่อดทำไม้เลยดูทม่ติดดูทำไม่เด่

เอาพี่น้องมาถึงขณะนี้ก็ได้เวียนเทียนไปสร้างรอบพ่อสร้างพ้นละนอบพุทธสถานแห่งนี้วบนน้ำบนลำคุณมาเก็บเมืองแซนดิโกลาคาลิฟอร์เนียเนาะบุญทำให้ช่วยบุญทำให้รวยบุญทำให้สติมีปัญญาได้เวียนเทียนปัิการพนมัสการพระนันร่วมเดียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นำพาเดินไปได้พระคุณพระอาจารย์บุญกวนปัญญาลิจเจ้าที่การวัดสถานที่แห่งนี้พี่น้องแล้วก็มีพ่อแม่ครูอาจารย์มา กานติดกานต่อสีสีงานอาทิตย์ละงานเพลิงงานกับมือกันมือใส่บ้านก็คือสิมีคนไล่ไปตอนนี้เนาะไดในคดีพี่น้องเราขอให้ทุกท่านที่มาห่วมอย่าลืมกดติดตามส่อนแซ่บให้เป็นกำลังใจเ้อะเลยทานร่วมอยู่บ่โอเคเฮนแต่เงาเฮนแต่เงาก็เอาเฮนแต่เงาก็เอาไทยอ่ะบอเขมรเขมร พีบเอาบนี่ได้นี่นะพี่เอา้ออกเอาไฟซองนะ,ะม<า>ันจะสั่งบฏิกานอันบไดายะจะเอาดิลีดเอาเครียเหมืนอนก่อนโอเค <c oughs> ต่างเรา่ะเากับบีศ <c oughs> บนทางหน้าฝุดมือ่ข่เห็ดบะไรเออเออเจ้าเห็นตาเห็นเจ้าแหล่วันนี้เหรอห็น <laughs> นา่นเราบอกวันนี้นะพี่น้องเออได้ก็ดีมา马拉สไคร์แล้วเนาะมาลิบาทีวีมีให้พี่น้องอเราเีทีวีลาวทีวีรายการดีๆให้พี่น้องพัฒนาเรื่องเยังจันทระดานมัสการ,ร,ม,การมือนีค่อยทุกคนจะมีส่วนบุญและได้บุญแลไนะไล่ไปนมกันเองเฮงรวยๆพี่ทุกท่านราบขอบพระเดชพระคุณไล,ล่ๆอิสลามกติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อ ขอบใ,ใจขอบใจเอเฮงเฮงเลยรวยเฮงเฮงลยรวยเ้อทุกคนเด้ออยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีใ่กันไปตลอดเด้อพี่น้องเ้อกราบขอพระเดดพระคุณไายที่เ้ามาให้เป็นกำลังใจเด้อสาธุสาธุสาธุ